กลุ่มนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะรวมตัวภายใต้ชื่อกลุ่มคณะราษฎรชุดที่สองต่อต้านอำนาจนอกระบบเพื่อเพื่อแสดงเจตจำนงในการส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีอำนาจประชาชนที่แท้จริง โดยวันนี้ค่ะกลุ่มคณะราษฎรชุดที่สองยื่นหนังสือเพื่อขอยืมยุทโธปกรณ์อาทิรถหุ้มเกราะจากกองทัพบกเพื่อนำไปประกอบการแสดงรำลึกเนื่องในวันที่ 24 มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครบรอบ แปดสิบ ปี การเปลี่ยนแปลงการปกครองที่บริเวณหมุดคณะราษฎรลานพระบรมรูปทรงม้าในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ค่ะ
ทางคณะราษฎรที่สองของพวกเรา จึงขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการกองทัพบก เพื่อไปร่วมงานของเรา เพื่อไปร่วมรำลึกถึงคุณงามความดีที่คณะราษฎรได้ก่อไว้ในยุคนั้น และนอกจากนี้เพื่อความสมบูรณ์ของการแสดงของเรา เราจึงขออนุญาตยืมใช้ยุทโธปกรณ์ของทางกองทัพบก โดยขอยืมใช้รถหุ้มเกราะของทางกองทัพบก เพื่อนำไปประกอบการแสดงของพวกเรา เพื่อให้งานของพวกเรามีความสมบูรณ์ และคล้ายคลึงกับช่วง 24 มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
หนึ่งในสมาชิกกลุ่มคณะราษฎรที่สองนะคะได้ระบุว่าการแต่งกายย้อนยุคจำลองคณะราษฎรในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็การทำหนังสือขอยืมยุทโธปกรณ์ครั้งนี้เพื่อต้องการแสดงถึงความสมจริงในเหตุการณ์ และก็ถือว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านการรัฐประหาร หรือว่าการใช้อำนาจทหารเข้ามามีบทบาทต่อการเมืองไทยค่ะ
ก็คือโดยทั่วไปก็คือเราเราเราเน้นเป็นเชิงสัญลักษณ์ครับเพื่อให้ทหารได้ตระหนักว่าเขาอ่ะมีความสำคัญมาก เพราะสิ่งที่ปัจจุบันซึ่งเราก็สังเกตกันเห็นว่าทหารมาเล่นการเมือง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะว่าประชาชนเราต้องเข้าใจนะครับว่าประชาชนตอนนี้เป็นประชาชนที่มีการศึกษา ประชาชนมีอำนาจในการตัดสินใจสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เรามาเคลื่อนไหว นอกจากจะให้เขาได้เห็นความสำคัญของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องการให้เขาได้ตระหนักว่าเขาไม่ควรมาเล่นการเมือง ซึ่งทำให้ประเทศไทยอ่ะไม่ได้ก้าวหน้าในในแง่ของประชาธิปไตยเลยครับ
ทั้งนี้จ่าสิบเอกรุ่งโรจน์เหลืองอลามนายเวรประจำสำนักเลขานุการกองทัพบกนะคะเป็นตัวแทนผู้บัญชาการทหารบกมารับหนังสือจากกลุ่มคณะราษฎรที่สองโดยกล่าวว่าจะส่งหนังสือไปยังสำนักเลขานุการเพื่อส่งเรื่องการขอยืมยุทโธปกรณ์ซึ่งจะต้องรอผู้บัญชาการทหารบกทำการอนุมัติค่ะ
เดี๋ยวผมในหันเวรประจำสำนักงานเลขานุการกองทัพบกก็จะ